กับเวฟทุกรุ่นนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ปกติหน้าร้านหนูขายอยู่ตัวละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท วันนี้ใคร F หน้าไลฟ์สดนะคะ ลูกค้าคะเอาไปราคาชุดละ เก้าสิบเก้า บาทพอ เก้าสิบเก้า บาท ลูกค้าวันนี้ใครรับพิมพ์รหัส เอ หนึ่งสอง ได้เลยค่ะนะคะ ใครรับพิมพ์รหัส เอ หนึ่งสอง เก้าสิบเก้า บาทค่ะสำหรับปั๊มบนเดิมเวฟใส่ได้เลยกับเวฟทุกรุ่นของใครหักของใครแบบว่าเฮ้ยบีบไปแล้วมันไม่ปั๊มมันไม่เบรกเลยลูกค้าไม่ต้องทนนะ เปลี่ยนใหม่ได้เลยค่ะ วันนี้หนูให้ลูกค้าราคาแค่ เก้าสิบเก้า บาทพิมพ์รหัส เอ หนึ่งสอง ได้เลยพิมพ์รหัส เอ หนึ่งสอง ได้เลยงานสวยทุกมิติแบบนี้ค่ะนะคะ จะบอกว่าราคาหลักสิบก็ไม่ขี้เหร่นะคะพี่นะ ราคาหลักสิบก็สวยได้นะคะอ่ะใส่ร้อยสิบได้ใช่ไหมใส่ได้เลยค่ะ
ร้อยสิบนะครับใส่ได้ครับร้อยยี่สิบห้าใส่ได้ครับร้อยยี่สิบห้าบังลมใส่ได้ร้อยยี่สิบห้าบาวานใส่ได้ครับร้อยยี่สิบห้า
นะคะ
S ใส่ได้ครับร้อยยี่สิบห้า R ใส่ได้ครับร้อยยี่สิบห้า X ใส่ได้ครับ
โอ้โหนะคะ
ร้อยสิบ I ร้อยสิบเก่านะครับใส่ได้ทุกเวฟนะครับ
นี่นะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่ขับเวฟนะคะ เป็นสายปั้นเป็นช่างหรือซื้อไปใส่เองอันนี้คุ้มมากๆ หนูให้ราคาหลักสิบตั้งแต่ตัวแรกแล้ววันนี้ค่าจะส่งเก้าบาทเท่านั้นนะ ไม่ว่าจะซื้อราคาหลักสิบหลักร้อยแบตเตอรี่ยางน้ำมันเครื่องจะหนักจะเบาลูกค้า คุ้มทุกบิลคุ้มทุกออเดอร์แน่นอนนะคะอ่ะลูกค้าตัวนี้ใครรับพิมพ์รหัส เอ หนึ่งสอง ค่ะ ใครรับตัวนี้พิมพ์รหัส เอ หนึ่งสอง เก้าสิบเก้า บาทจากปกติหน้าร้านหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะนะคะ ระบบใครไม่ดูดแคปรูปนี้ทักหาแอดมินได้เลยนะคะ ใครระบบไม่ดูดเก็บเอ้ยไม่ใช่วะแคปรูปนี้ทักหาแอดมินได้เลยนะ ไม่เป็นช่องอะไรนะ ไม่เป็นช่องเก็บของคะเป็นถังน้ำมัน ถ้าเป็นถังน้ำมันจะเป็นเวฟร้อยตัวเก่านะคะ พี่นะเดี๋ยวหนูเปิดให้นะคะสำหรับชุดโซ่สเตอร์โช้คหลังร้อยยี่สิบห้า เอส เท่าไหร่โช้คหลังจะมีเป็นโช้คเดิมนะคะ พี่ชายเดี๋ยวเปิดให้นะคะ ขอดูชุดโซ่สเตอร์เวฟร้อยสิบไอจะเปิดอีกรอบตอนไหน เดี๋ยวเปิดให้ค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ต่อตัวนี้นะคะนะคะ ลูกค้าคาบูแดดครับนะคะคาบูแดดหนูเปิดไปหนึ่งรอบแล้ว พี่ชายถ้าไม่ทันนะคะ วันนี้พิมพ์ ซี เอฟ อะไรวะ ลูกค้าถ้าใครเออ
ดี
ดี ศูนย์หนึ่ง นะคะสำหรับคาบูแดดใครไม่ทันพิมพ์รหัส ดี ศูนย์หนึ่ง ถ้าระบบไม่ดูแคปรูปทักหาแอดมินเลยนะคะ ราคา สองร้อยสี่สิบสอง บาทนะคะ ราคา สองร้อยสี่สิบสอง บาทนะคะ จากปกติ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เลยนะนะคะ ตัวนี้รีวิวไปแล้วขออนุญาตผ่านเลยเนาะใครไม่ทันพิมพ์รหัสหรือ